ฮะอะไรเนี่ย อ๋อมีคำถามใช่ไหม มีคำถามกากบาท ตรงใต้นิ้วชี้ กากบาท
กากบาทใต้นิ้วชี้นะคะกากบาทที่เด่น นะคะ กากบาทที่เด่นต้องเป็นกากบาทที่เด่นชัด
อืม ครับ
นะคะต้องเป็นกากบาทที่เด่นชัดด้วย
อันนี้ดีนะฮะเดินพฤหัสใช่ไหมฮะ
นะคะ ก็ถือว่าดี
อืม
นะก็ต้องมีคนรู้จักคุณในระดับหนึ่ง
อืม
นะคะ ต้องมีคนแต่นี่คุณมาเอาเส้นไปปะหมดเลยมองไม่เห็นลีลาของเส้นนะคะ
เออ
ก็ถือว่าดีน่าจะมีคนรู้จักคุณในระดับหนึ่ง
อืม
นะคะแต่คุณเป็นคนที่มั่นใจตัวเองสูงพอสมควร
อืม
นะคะ
ดูจากไหนฮะมั่นใจเนี่ย
ก็เส้นใจกับเส้นสมองห่าง
นี่นะฮะไม่อยู่ห่างกัน
นะคะ เห็นไหมฮะดูทีละจุดนะคะมีกากบาทตรงนี้นะคะก็แสดงว่าเขาต้องมีคนรู้จักเขาระดับหนึ่งไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง
ครับ ในแวดวงที่เขาเนี่ยมีชื่อเสียงเนี่ยอ่า
ที่เขาอยู่นะคะสองเส้นใจกับเส้นสมองห่างเป็นคนมั่นใจตัวเองสูง
อืม อืม
นิสัยคนคนนี้ไม่ใช่คนเครียด
อืม
นะคะเป็นคนสนุกสนานเฮฮาเพราะเส้นสมองเป็นคลื่น
คลื่นเค เป็นคลื่นเลยนะฮะ
แล้วมาในแนวพูดจาตรงผงผาง
โอ
นะเส้นแหลมเป็นปลายเข็มเหมือนกันนะคะ
้ โม
เป็นคนที่
วิ่งไปเนินอาคารสูงด้วย นะฮะ ผงผาง
ออกแนวตรง
ตรง
สนุกสนานเฮฮา
เฮฮาด้วย
นะคะ
อืม
นั่นแหละกากบาท
นะครับมั่นใจด้วยอ่า
มั่นใจตัวเองสูงแต่ไม่ได้ดูมือซ้ายนะคะก็โอเค
อ่า อ่า มามือเดียว
อ๋อนี่มือซ้ายสินี่มือซ้าย
ใช่ไหมมามือเดียวใช่ไหม
มามือเดียวก็ดูมือเดียว
อ๋อมาแบบมือเดียว
นะคะ อ่ะนะคะเขาถามเรื่องกากบาท
อืม กากบาทนะฮะก็เรียกว่า ก็คือจะเป็นผู้ที่แบบว่า มีชื่อเสียงอยู่ในแวดวง
หรือมีคนรู้จักเขาอะไรเนี่ยในระดับหนึ่งต้องดูว่าเขาทำอะไร
ซึ่งเกี่ยวกับความเชี่ยวชาญอะไรที่เขาทำอยู่ใน
มันไม่เชี่ยวชาญเส้นผู้เชี่ยวชาญก็มีนะตรงนี้แต่ยังไม่ขึ้นมาเยอะก็ถือว่าโอเคชัดนะคะตรงนี้บางทีก็มีคนรู้จักเขาเนินเขาก็ไม่แคบนะเนินเขาก็กว้าง
อ๋อ อืม ใช่ไหม อืม ครับ
นะแต่มือนิ่มไหมต้องไปดูอีกหลายอย่างต้องดูตัวอื่นประกอบด้วยต้องดูพลังของเส้นด้วยแต่พลังของเส้นมองไม่ค่อยชัดเพราะเขาเอาแป้งไว้กบจ้ะ
อืม กบเลยนะฮะ
มันมองไม่เห็นพลังของเส้นอ่ะ
อ๋อ
โอเคนะ